สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Behind Enemy Lines ภาคที่ สี่ และเช่นเคยเนื้อหาของภาคนี้จะไม่เกี่ยวกับภาค หนึ่ง ถึงภาค สาม เลย ซึ่งเป็นเรื่องราวของหน่วยซีลทีม แปด ที่ต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในประเทศคองโก แต่แล้วพวกเขากลับเจอเหตุที่ต้องปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายติดอาวุธ และยังมีเรื่องระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวทำให้พวกเขาต้องหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากแดนข้าศึกให้ได้ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่หมู่บ้านในหุบเขาบันดันดูประเทศคองโก ชาวบ้านของที่นี่กำลังโดนลูกน้องของนายพลตองกาซึ่งเป็นนายพลของกองกำลังทหารที่โหดเหี้ยมที่สุด เขาได้สั่งให้ทหารของเขาจับตัวเหล่าชาวบ้านที่เห็นต่างกับเขาทั้งหมดมา มัดพวกเขาเอาไว้อย่างไม่มีทางสู้ จากนั้นนายพลตองกาก็ได้ลงมือสังหารพวกเขาลงไปด้วยตัวของเขาเอง และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายพลตองกาทำแบบนี้ เขาทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติความโหดเหี้ยมของเขานั้นได้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วกัน จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของอเมริกา ความโหดเหี้ยมของนายพลตองกาดังไกลมาถึงที่นี่ และถ้ายังปล่อยเขาไปแบบนี้แล้วก็ประชาชนผู้บริสุทธิ์ก็จะล้มตายต่อไป ทำให้ทางสหรัฐอเมริกาอนุมัติคำสั่งให้กำจัดนายพลตองกาไปซะ เนื่องจากเป็นภารกิจที่เสี่ยง พวกเขาจึงได้เลือกนายพลลีกซึ่งเป็นนายพลมากประสบการณ์เพื่อให้มารับภารกิจในครั้งนี้ เมื่อนายพลลีกรับทราบคำสั่งแล้ว เขาจึงได้รวมพลทีมซิลของเขาทันที ซึ่งทีมซิลหน่วยนี้เป็นทีมซิลแปด มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ ห้า คน ประกอบไปด้วยเคส เจ บัมบ้า วิท และแดน ทั้ง ห้า คนเป็นหน่วยซิลฝีมือดีที่ลีกนั้นไว้ใจ ลีกได้บอกรายละเอียดภารกิจให้กับทั้ง ห้า คนฟังว่าภารกิจในครั้งนี้คือแอบเข้าไปภายในประเทศคองโก จากนั้นก็เข้าไปสังหารนายพลตองกาพร้อมกับช่วยตัวประกันของ ซี ไอ เอ ออกมา สอง คน เนื่องจาก ซี ไอ เอ สอง คนนี้เข้าไปสืบราชการลับแต่พลาดและได้โดนลูกน้องของตองกาจับตัวเอาไว้เป็นตัวประกัน ให้ทั้ง ห้า คนเข้าไปทำภารกิจ สอง ภารกิจนี้ให้สำเร็จ และมีหนึ่งข่าวที่พวกเขาได้รับมาเพิ่มเติม คือนายพลตองกาได้ติดต่อซื้อขายอาวุธกับมาลีน บุคคลปริศนาที่ค้าขายอาวุธมากที่สุดในโลก ถ้าเราสามารถกำจัดตองกาได้ บางทีพวกเราอาจจะได้เบาะแสมาลีนและตามจับเขาได้อีกด้วย ซึ่งภารกิจในครั้งนี้พวกเขาจะใช้เฮลิคอปเตอร์ของเอกชน บินเข้าไปภายในประเทศคองโก เพื่อไม่ให้เกิดความสงสัยได้ จากนั้นก็จะมีโดรนติดอาวุธเอาไว้ยิงเปิดทางเพื่อให้หน่วยซิลเข้าไปจับตัวนายพลตองก้ามาให้ได้ เมื่อแผนทุกอย่างถูกวางอย่างรัดกุม พวกเขาก็ได้เริ่มแผนทันที ทุกคนได้ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของเอกชน พร้อมกับบินเข้าไปใกล้เป้าหมาย เนื่องจากพวกเขาได้รับรายงานมาว่านายพลตองก้ากำลังพักอยู่บ้านพักตากอากาศของเขา หน่วยซิลได้ลงจอดใกล้ๆบริเวณบ้านพักตากอากาศของผู้พันตองกาแต่บ้านพักนี้ก็ได้มีเหล่าทหารลูกน้องของผู้พันล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด การรักษาความปลอดภัยนั้นแน่นหนามาก แต่ทั้งห้าคนก็ได้แอบเข้ามาและพร้อมที่จะจู่โจมค่ายนี้แล้ว พวกเขาได้เริ่มปฏิบัติการทันทีให้โดรนติดอาวุธยิงเปิดทางถล่มค่ายนี้ให้พวกเขาก่อน เมื่อกำลังรบของนายพลตองก้าลดลงและพวกเขาก็ตกใจมาก หน่วยซิลได้ใช้โอกาสนี้บุกเข้าไปจัดการกับพวกเขา ก่อนที่ลูกน้องของนายพลตองก้านั้นจะตั้งตัวได้ พวกเขาได้ปักหลักและฆ่าลูกน้องของนายพลตองก้าไปหลายคน แต่กำลังเสริมของนายพลตองก้าก็ได้เติมมาเรื่อยๆแบบไม่มีหยุด ซึ่งนั่นมันก็ยังไม่พอที่จะหยุดหน่วยซิลทั้ง ห้า คนนี้ พวกเขาสามารถกำจัดลูกน้องของนายพลตองก้าลงไปได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปที่บ้านพักของนายพลตองก้าและรู้ว่านายพลนั้นยังแอบอยู่ภายในนี้ พร้อมกับใช้ลูกน้องยิงสกัดหน่วยซิลเพื่อไม่ให้เข้ามาภายในบ้าน แต่หน่วยซิลพวกเขาก็ได้ใช้ระเบิดแฟลชปาเข้าไปภายในบ้านและบุกเข้าไปสังหารลูกน้องของนายพลตองก้าลงได้ทั้งหมด พร้อมกับตรงเข้าไปจับตัวนายพลตองก้ามาเป็นเชลย และได้เค้นถามถึง ซี ไอ เอ ทั้งสองคน พร้อมก็ออกสำรวจบ้านของนายพลตองก้าจนได้เจอกับ ซี ไอ เอ ทั้งสองคนที่กำลังโดนจับอยู่ แต่ก็มีเพียงคนเดียวที่สามารถรอดชีวิตมาได้ นั่นก็คือโซอี้ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเสียชีวิตลงไปแล้ว พวกเขารีบช่วยโซอี้ออกมาทันที เธอนั้นดูตกใจมาก แต่เมื่อเธอออกมาแล้วเจอกับนายพลตองก้าที่โดนจับมัดอยู่ ด้วยความแค้นและความโมโห เธอกลับใช้มีดปาดเข้าไปที่คอของนายพลตองก้าจนเขาเสียชีวิตลงไป จนทั้งห้าคนต้องพยายามบอกให้โซอี้นั้นใจเย็นลงก่อน และเมื่อเธอใจเย็นลงแล้ว เธอจึงได้บอกข้อมูลกับทั้งห้าคนว่าตองก้านั้นได้ร่วมมือกับพ่อค้าอาวุธที่มีชื่อว่ามาลีนทำเหมืองลับขุดยูเรเนียน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ใช้ในอาวุธร้ายแรงต่างๆ และยูเรเนียนก็เป็นที่ต้องการของอาชญากรเป็นอย่างมาก ถ้ายูเรเนียนตกไปอยู่ในมือของอาชญากรแล้วก็ พวกมันจะใช้ก่อการร้ายได้มากมาย และความรุนแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นทั่วโลก เราต้องไม่ให้ยูเรเนียนตกไปอยู่ในมือของพวกอาชญากรได้ แต่ทว่าอีก สามสิบหก ชั่วโมงต่อจากนี้ มาลินนั้นนัดอาชญากรไว้เพื่อทำการซื้อขายยูเรเนียน พวกเขาต้องรีบหยุดดีลนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เคทจึงได้รีบรายงานกลับไปให้ผู้พันลีกรับทราบสถานการณ์และข้อมูลทุกอย่าง และได้ขอคำอนุมัติในการบุกเมืองลับแห่งนั้นเพื่อจับตัวมาลินและหยุดดีลครั้งนั้นให้ได้ทำให้ผู้พันลีกอนุมัติให้พวกเขาทั้งห้าคนบุกเข้าไปในเมืองลับแห่งนั้น แต่ทว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้จะไม่มีกำลังเสริมใดๆทั้งนั้น พวกเขาทั้งห้าคนต้องบุกเข้าไปภายในเมืองลับนั้นด้วยตัวของพวกเขาเอง นั่นหมายความว่าภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจที่เสี่ยงมาก เคทจึงได้หันกลับมาบอกเพื่อนของเขาอีกสี่คน แต่พวกเขาทั้งหมดก็ได้พร้อมใจกันว่าจะปฏิบัติงานในครั้งนี้ต่อไป ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีกำลังเสริมเลยก็ตาม ซึ่งโซอี้เธอก็จะไปด้วย เธอนั้นชำนาญทางที่สุดและจะนำทางให้กับทั้งห้าคนพร้อมกับร่วมปฏิบัติการ โดยพวกเขาทั้งหกคนวางแผนกันว่าจะใช้แม่น้ำในการเดินทางเพื่อไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด นั่นทำให้พวกเขาต้องแอบเข้าไปขโมยเรือของกลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้ และพวกเขาก็ได้เริ่มแผนทันทีแอบเข้าไปขโมยเรือ แต่กองกำลังติดอาวุธก็ได้เห็นพวกเขาทั้งหกคนที่กำลังขโมยเรือทำให้พวกมันออกมาเพื่อไล่ล่าทั้งหกคน พวกเขาพยายามขับเรือหนีมาตามแม่น้ำแต่พวกกองกำลังติดอาวุธพวกมันก็ได้ขับเรือไล่ยิงพวกเขาเช่นกันซ้ำยังมีพวกมันบนบกขับรถไล่ยิงพวกเขาอีกด้วยทั้งหกคนโดนล้อมจากทุกทิศทุกทางแถมพวกมันก็ยังมีกองกำลังเสริมมาแบบไม่หยุดหย่อนพวกเขาทั้งหกคนพยายามขับเรือหนีแต่ว่าข้างหน้าของพวกเขามันกลับเป็นเขื่อนกั้นน้ำและเป็นทางที่ชันมากๆทำให้เรือไม่สามารถผ่านไปได้พวกเขานั้นจนมุมแล้วแถมยังมี อาร์ พี จี ยิงมาทางเรือของพวกเขาทำให้ทุกคนต้องรีบกระโดดลงน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดและพวกเขาทั้งหมดก็ได้พยายามว่ายน้ำขึ้นฝั่งแต่ว่าเรือที่กำลังไล่ยิงพวกเขาก็ได้ขับเข้ามาใกล้พวกเขาเพื่อที่จะกำจัดทั้งหมดให้ได้แต่แล้วเคสที่เขานั้นแอบอยู่บนเรือที่โดน อาร์ พี จี และเขายังไม่ตายเขาก็ได้โผล่ออกมากำจัดเหล่ากองกำลังติดอาวุธที่กำลังขับเรืออยู่จากนั้นก็ได้เข้าไปชิงเรือของพวกมันมาและใช้ปืนที่อยู่หัวเรือกระหน่ำยิงพวกที่อยู่บนบกอีกทีนึงทำให้เคสสามารถกำจัดกองกำลังติดอาวุธไปได้เยอะมากๆแต่ในตอนนั้นเอง อาร์ พี จี ก็ได้ยิงมาทางเรือที่เคสกำลังขับอยู่ทำให้เคสต้องตัดสินใจกระโดดลงไปในเขื่อนโชคดีที่เคสนั้นยังไม่ตายและลูกน้องคนอื่นๆที่เห็นเคสพวกเขาจึงได้ลงไปช่วยเคสทันทีพวกเขาสามารถช่วยเคสออกมาได้และเป็นแดนที่กำลังยิงสกัดพวกมันเอาไว้เมื่อกองกำลังติดอาวุธเห็นว่าแดนกำลังยืนยิงสกัดพวกเขาอยู่คนเดียวพวกเขาจึงได้ยิง อาร์ พี จี ใส่แดน อาร์ พี จี นั้นพุ่งมาเร็วมากแดนไม่มีเวลาแม้แต่จะหลบและเขาก็เสียชีวิตลงไปทันทีทุกคนที่เห็นแบบนั้นพวกเขาก็เสียใจและตกใจเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้พวกเขาต้องหนีกันก่อนเมื่อหนีมาได้พวกเขาก็ต้องพบกับที่นั่งลำบากเพราะตอนนี้วิทยุดาวเทียมที่พกมาด้วยมันอยู่กับแดนและมันก็ถูกระเบิดไปพร้อมกับแดนแล้วตอนนี้พวกเขาไม่สามารถติดต่อกลับไปที่ฐานได้อีกต่อไปแต่ยังไงซะภารกิจของพวกเขาก็ยังต้องดำเนินต่อพวกเขาได้ออกเดินทางและได้มาเจอกับหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่สภาพของหมู่บ้านนี้โดนถล่มจนเละโดยนายพลตองก้าและลูกน้องของมันเหลือผู้รอดชีวิตในหมู่บ้านนี้เพียงไม่กี่คนคือผู้หญิงและเด็กเพียงหยิบมือพวกเขาจึงได้ตัดสินใจตั้งแคมป์และได้วางแผนกันต่อว่าจะเอายังไงดีซึ่งมาลินมันได้จ้างคนของตองก้าเพื่อคุ้มกันเมืองของมันและกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้พวกมันจะเดินทางมาคุ้มกันเมืองที่หมู่บ้านข้างๆซึ่งจะมาทุกวันหลังพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อแวะหมู่บ้านแล้วพวกมันถึงจะไปที่เหมืองพวกเขาจึงได้วางแผนว่าจะเข้าไปที่หมู่บ้านนั้นและเมื่อรถบรรทุกของกองกำลังมาถึงก็จะแอบเข้าไปในรถบรรทุกและแอบเข้าไปในเหมืองเช้าวันต่อมาพวกเขาก็ได้เริ่มแผนทันทีพวกเขาเดินทางไปที่หมู่บ้านจากนั้นก็ซุ่มรอให้กองกำลังติดอาวุธขับรถผ่านมาที่นี่และพวกเขาก็ได้แอบเข้าไปบนรถบรรทุกของกองกำลังได้สำเร็จจากนั้นรถบรรทุกก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปยังเหมืองและหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ที่ตอนนี้นายพลริกติดต่อพวกลูกน้องไม่ได้ทุกคนที่กำลังอยู่ในศูนย์บัญชาการจึงได้สันนิษฐานว่าหน่วยซิลทีมแปดนั้นได้ตายไปหมดแล้วแต่นายพลลิกไม่คิดแบบนั้นเขานั้นมองว่าทีมของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเขาได้สั่งการโดรนเข้าไปถล่มกองกำลังติดอาวุธเพื่อเปิดทางให้ทีมของเขาสามารถหนีออกมาได้ และเป้าหมายของโดรนติดอาวุธก็คือกองกำลังที่กำลังมุ่งหน้าไปที่เหมืองซึ่งตอนนี้ซิลหน่วยของเขากำลังแอบอยู่ในนั้นเมื่อโดรนเห็นเป้าหมายมันก็ได้เปิดฉากยิงทันทีทำให้เคสต้องตัดสินใจสั่งการให้พวกเขาทั้งหมดออกจากรถก่อนและฝ่าแนวข้าศึกออกไปจากสะพานนี้ให้ได้เมื่อพวกเขาลงมาจากรถแล้วกองกำลังติดอาวุธก็ได้เห็นและได้เปิดฉากยิงพวกเขาพวกเขาก็ได้เปิดฉากยิงตอบโต้พวกมันจนสามารถฝ่าแนวข้าศึกพวกนี้ออกมาได้โชคดีที่พวกเขาทั้งห้าคนไม่เป็นอะไรมากมีเพียงแค่บับบ้าเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยพวกเขาได้หนีออกมาจากจุดประทะจากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่เหมืองลับตามเส้นทางที่โซอี้นั้นบอกส่วนฝั่งของนายพลลีกก็ได้รู้แล้วว่าลูกน้องของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่จึงได้ให้โดรนติดอาวุธบินอยู่แถวนั้นเพื่อคอยสนับสนุนพวกเขาต่อไปในด้านของทีมแปดตอนนี้พวกเขาได้มาถึงหน้าเมืองแล้วแต่พวกเขาก็ต้องวางแผนกันต่อว่าจะแอบเข้าไปในนี้ได้ยังไงพวกเขาจึงได้วางแผนใช้รถคันหนึ่งทำให้มันไหลเข้าไปชนกับรั้วจากนั้นน้ำมันรถก็ได้รั่วออกมาเยอะมากๆทำให้เคสโยนพลุเข้าไปที่รถคันนั้นทำให้รถนั้นเกิดระเบิดมันได้เบี่ยงเบนความสนใจของกลุ่มทหารติดอาวุธพวกเขาได้ใช้โอกาสนี้แอบลอบเข้าไปสังหารกลุ่มทหารติดอาวุธนี้จนเกลี้ยงพร้อมกับรีบเข้าไปภายในเมืองลับแห่งนี้แต่แล้วพวกเขาก็ต้องยิงประทะกับลูกน้องที่กำลังคุ้มกันเมืองลับอยู่ในด้านของบัมบ้าได้เข้าไปสู้ระยะประชิดกับทหารติดอาวุธคนหนึ่งโดยความที่เขานั้นบาดเจ็บอยู่แล้วทำให้เขาสู้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และเขาก็พลาดโดนมีดแทงเข้าไปที่ลำตัวแต่ในท้ายที่สุดบัมบ้าก็สามารถจัดการเจ้าหมอนี่ลงได้เมื่อเคสเห็นว่าบัมบ้านั้นได้รับบาดเจ็บเขาจึงได้สั่งให้วิทย์ปฐมพยาบาลบัมบ้าอยู่ตรงนี้ส่วนเคสเจและโซอี้จะบุกเข้าไปเพื่อจับตัวมาลีนมาให้ได้จากนั้นพวกเขาก็เริ่มดำเนินการแผนการต่อไปแต่ว่าตอนนี้ด้านนอกของเมืองลับได้มีกลุ่มอาชญากรซึ่งเป็นลูกค้าของมาลีนเดินทางมาถึงแล้วชายคนนี้มีชื่อว่าอัมจาดเขาคือผู้ก่อการร้ายระดับโลกที่กำลังจะมาทำการซื้อขายกับมาลีนทันทีที่เขาลงรถเขาก็ได้มองไปที่ท้องฟ้าและเขาก็เจอโดรนติดอาวุธของพวกพระเอกทำให้เขาได้สั่งให้ลูกน้องเอา อาร์ พี จี มาให้เขาและเขาก็ได้สอยโดรนติดอาวุธลงไปทำให้ตอนนี้พวกเคสไร้กำลังสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งพวกเขาตกอยู่ในที่นั่งลำบากทันทีกำลังพลที่เหลือน้อยแถมศัตรูก็ยังเติมมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเคสเมื่อได้เห็นดังนั้นเขาจึงได้ใช้วิทยุติดต่อกลับไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือจากนั้นก็ได้ส่งตำแหน่งให้กับนายพลลีกทราบและนายพลลีกจึงได้รีบส่งหน่วยช่วยเหลือเข้ามาช่วยทั้งห้าคนทันทีแต่ตอนนี้โซอี้นั้นหายตัวไปอยู่ๆเธอก็แยกตัวไปจากพวกเขาทั้งสองคนและที่แปลกไปกว่านั้นก็คือเมื่อพวกเขาสำรวจเมืองนี้แล้วมันกลับไม่มีอะไรเลยจากคำที่โซอี้นั้นบอกมาลินลงทุนจ้างกลุ่มกำลังติดอาวุธของตองกาเพื่อให้มาคุ้มกันเมืองนี้แต่เมื่อเข้ามาในเมืองกลับไม่เจออะไรแถมไม่เจอตัวมาลีนด้วยเขาจึงได้นึกย้อนกลับไปตรงจุดเริ่มต้นว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเริ่มแผนปฏิบัติการในครั้งนี้นั่นก็คือศูนย์ข่าวสารของ ซี ไอ เอ พวกเราเริ่มจากได้รับข่าวจากโซอี้และพวกเราจึงได้เริ่มมาปฏิบัติการในครั้งนี้ เคทได้ลองตั้งสมมติฐานที่แย่ที่สุดก็คือโซอี้คือคนวางแผนทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้และโซอี้ก็คือมาลีนเธอได้หลอกให้พวกเราพาเธอมาที่นี่เพื่อที่เธอจะขายของและมันก็ได้เป็นแบบนั้นจริงๆเมื่อพวกเขาได้มาเจอโซอี้ที่กำลังขายของกับอัมจาร์ดและแท้ที่จริงแล้วโซอี้ก็คือมาลีนมันเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเมื่อโซอี้เธอแทรกแซงเข้ามาใน ซี ไอ เอ จากนั้นเธอก็ได้ใช้นามแฝงว่ามาลีนเพื่อก่อการร้ายต่างๆและเธอก็ได้รู้ข่าวว่ามีแหล่งยูเรเนียมอยู่ที่นี่จึงได้ลงทุนขุดยูเรเนียมและได้จ้างกองกำลังของนายพลตองกาเพื่อให้คุ้มกันที่นี่และคุ้มกันเธอแต่เมื่อนายพลตองก้ารู้ว่ายูเรเนียมนั้นมีมูลค่ามากกว่าค่าจ้างที่เขาได้ตองกาเลยตั้งใจที่จะยึดยูเรเนียมและได้จับตัวมาลีนเอาไว้เมื่อเธอเห็นว่าเธอกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากเธอจึงได้ใช้สิทธิ์ของ ซี ไอ เอ ปล่อยข่าวเรื่องที่เธอนั้นโดนจับตัวเอาไว้เพื่อให้หน่วยซิลเข้ามาช่วยเหลือเธอและพาเธอมาส่งที่เมืองแห่งนี้เพื่อที่เธอจะได้ทำการซื้อขายกับอัมจาร์ต่อและตอนนี้แผนของเธอก็ได้สำเร็จแล้วเธอซื้อขายเรียบร้อยแล้วและเธอก็ได้วางระเบิดที่เมืองแห่งนี้ทั้งสองคนที่เห็นระเบิดจึงได้วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตจนระเบิดมันได้ทำงานแต่โชคดีที่เคทและเจนั้นรอดมาได้ทั้งสองคนจึงรีบกลับไปหาบัมบ้าและวิทแต่ก็ต้องพบว่าทั้งสองคนโดนเมืองถล่มลงมาทับจนเสียชีวิตลงไปแล้วทั้งสองคนนั้นแค้นโซอี้เป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้โซอี้กำลังขับรถหนีไปจากที่นี่พวกเขาจึงได้รีบออกมายิง อาร์ พี จี สกัดขบวนรถของโซอี้เอาไว้โซอี้และอัมจาร์ดเห็นดังนั้นเธอจึงได้เลี้ยวรถกลับมาเพื่อหวังว่าจะกำจัดทั้งสองคนลงไปซะเธอได้พุ่งรถเข้ามาชนทั้งสองคนโชคดีที่เคนนั้นกระโดดหลบได้แต่ว่าเจโดนชนอย่างจังและได้โดนอัมจาร์ดจับตัวไปเคทพยายามจะช่วยเจแล้วแต่มันก็ไม่ทันพวกเขาได้พาตัวเจกลับไปแล้วและตอนนี้กำลังเสริมของพวกเคทก็ได้มาถึงเคทจึงได้รีบวิ่งไปที่กำลังเสริมก่อนและได้รายงานสถานการณ์ให้กับผู้พันลีกได้รับทราบเคทได้บอกกับผู้พันลีกว่าเขาต้องการจะกลับไปช่วยเจและเขาก็สันนิษฐานว่าตอนนี้เจกำลังโดนจับตัวอยู่ที่ฐานทัพลับของโซอี้และมันน่าจะอยู่ใจกลางเมืองเป็นสถานที่สลัมที่ตำรวจและทางการนั้นไม่เข้าไปยุ่งไม่มีที่ไหนจะเหมาะไปกว่าที่นั่นอีกแล้วหากต้องการจะตั้งฐานทัพลับและไม่มีใครสามารถหาตัวเธอเจอได้และมันก็เป็นอย่างที่เคสสันนิษฐานจริงๆ ตอนนี้เจถูกจับตัวอยู่ที่กลางสลัมซึ่งเป็นฐานทัพลับของกลุ่มก่อการร้ายที่โซอี้นั้นดูแลอยู่ในฝั่งของเคทเขาจึงได้ลงมาที่เมืองนี้จากนั้นก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นพลเรือนและได้แอบเข้าไปที่ตึกร้างแห่งนั้นใจกลางสลัมพร้อมกับได้เจอรถที่พวกโซอี้ใช้หลบหนีทำให้เคทมั่นใจว่าโซอี้และเจอยู่ที่นี่แน่ๆเคทได้แอบเข้าไปภายในตึกร้างและได้เจอกับอัมจาร์ดที่กำลังซื้อขายยูเรเนียมกับลูกน้องของโซอี้ เคทจึงได้ถ่ายรูปพร้อมกับส่งหลักฐานพวกนี้ให้กับนายพลลีกพร้อมกับขอให้นายพลลีกตรวจสอบบริเวณรอบๆและส่งตำแหน่งของเจมาให้กับเขาทีจากนั้นนายพลลีกจึงได้ส่งตำแหน่งว่าตอนนี้เจถูกจับอยู่ใน safe house ของโซอี้ที่น่าจะตั้งอยู่ใจกลางตลาดเคทได้เดินทางไปที่ตลาดนั้นตามข้อมูลที่ลีกนั้นให้มาและเขาก็ต้องเจอกับโซอี้พร้อมกับลูกน้องที่กำลังยืนคุยกันอยู่ส่วนโซอี้ที่หันกลับมาเจอเคทเธอก็ได้สั่งให้ลูกน้องกำจัดเคทลงไปซะทำให้เคทคนเดียวต้องเข้าประทะกับลูกน้องของโซอี้หลายคนตอนนี้เคทเขาต้องงัดฝีมือทุกอย่างของเขาออกมาสู้แล้วเขาได้เริ่มกำจัดลูกน้องของโซอี้ไปทีละคนพร้อมกับเห็นว่าโซอี้ได้วิ่งหนีเข้าไปภายในตึกใจกลางตลาดเคทจึงได้เร่งมือกำจัดลูกน้องของโซอี้ที่กำลังสู้อยู่ตอนนี้และรีบวิ่งตามโซอี้เข้าไปภายในตึกแต่ทว่าภายในตึกนี้ก็มีลูกน้องของโซอี้ที่รอต้อนรับเคทอยู่อีกหลายคนแต่ลูกน้องของโซอี้ที่มีจำนวนมากกว่ากลับไม่สามารถต้านทานเคทได้เลยเคทได้ไล่ตามโซอี้ไปและในที่สุดเขาก็สามารถต้อนโซอี้จนจนมุมจนโซอี้ไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วพร้อมกับเข้ามาเจอเจและช่วยเจออกมาได้สำเร็จและได้ลงมือสังหารโซอี้ลงไปเมื่อเรื่องทุกอย่างจบแล้วพวกเขาจึงได้แจ้งกำลังเสริมเข้ามาเคลียร์พื้นที่ที่นี่พร้อมกับเอายูเรเนียนไปเพราะตอนนี้ยูเรเนียนยังไม่ถูกส่งให้กับอัมจาร์ดภารกิจของพวกเขาได้สำเร็จลงไปแล้วถึงแม้พวกเขาจะสูญเสียเพื่อนคนสำคัญไปถึงสามคนและหลังจากที่จบภารกิจเคทและเจก็ได้ออกเดินทางช่วยเหล่าชาวบ้านที่โดนตองก้าถล่มทั้งสองคนได้ช่วยกันฟื้นฟูหมู่บ้านพร้อมกับเอาเงินของตองก้าที่พวกเขาเจอภายในบ้านพักของมันมาให้กับชาวบ้านเพื่อให้เหล่าชาวบ้านได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Behind Enemy Lines ภาคที่สี่ โดยภาคนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ สี่จุดสี่ คะแนนส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์นั้นไม่มีคะแนนให้นะครับแต่คนดูให้ไปที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลยสวัสดีครับ